ผู้ช่วยอำนวยการ ทีมที่อยู่โคราชนะครับพวกเราทุกคนที่ช่วยกันต้อนรับนะครับนะครับที่พาพาท่านไปศึกษาดูงานในกิจการที่เกี่ยวกับด้านพลังงานนะครับไม่ใช่ แค่ของกฟผ.เท่านั้นรวมที่สนับสนุนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ เรื่องของถ้ามองภาพใหญ่ๆของประเทศมันมีความมั่นคงนะครับมีความเพียงพอนะครับ แต่ความท้าทายมันยังมีอีกเยอะเกี่ยวกับไฟฟ้าเราต้องการไฟฟ้าที่สะอาดทุกคนในโลกนี้ส่วนใหญ่ต้องการไฟฟ้าที่สะอาด แต่ไฟฟ้าที่สะอาดเนี่ย พลังงานสะอาดมันยังไม่สามารถเสถียรพอที่จะอยู่ด้วยตัวเองในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันยังต้องการโรงไฟฟ้าหลักหรือโรงไฟฟ้าฟอสซิลช่วยควบคู่กันเพื่อเสริมความมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าหลัก ที่เป็นพลังงานฟอสซิลนะครับและโรงไฟฟ้าสะอาดที่เป็นพลังลมแล้วก็ไฮโดรเจนนะครับ เท่าที่ นิดนึงคือใช้แก๊สธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงนะครับคือสกปรกน้อยสุดละแก๊สธรรมชาติ แล้วก็อีกอันนึงคือ เป็นต้นแบบอยู่ก็คือพลังงานไฮโดรเจน พลังงานไฮโดรเจนเป็นพลังงานที่ เอาไฟฟ้าไปแยกน้ำได้ก๊าซไฮโดรเจนขึ้นมา ก็จะส่งมาที่สถานีส่งส่งมาที่สายส่งมาที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงแล้วกระจาย ส่งไปยัง ส่งไปยังจังหวัดต่างๆส่งเป็นรูปแบบดั้งเดิมอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย รูปแบบเมื่อกี้มันค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบี่ยงออกมามาพอสมควรแล้วนะครับมันไม่ออกเลย <laughs> ตั้งเลเซอร์ นะครับ ระบบของกฟผจะมีกฟผผู้ผลิตมีเอกชนรายใหญ่เอกชนรายเล็กแล้วก็ต่างประเทศนะครับส่งมาที่ระบบของกฟผ มันเป็นสาธารณูปโภคนะครับที่ต้องส่งผ่านพลังงาน จากโรงไฟฟ้าไปยัง จังหวัดอำเภอผู้ใช้ไฟต่างๆนะครับ ไฟฟ้าลองดูนะครับกฟผหมื่นหกใช่ไหม ไฟฟ้าในประเทศมี ห้าหมื่นห้าพัน เป็นกฟผยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของ ไอ พี พี ดูนะครับ ไอ พี พี ผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักเก็บพลังงาน การกักเก็บพลังงานมีใช้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ใช้พลังงานในโรงไฟฟ้าสูบกลับสูบกลับมีลำตะคองนะครับแล้วก็ในภาคอีสานอีกที่หนึ่งจะมีที่ โรงไฟฟ้าสูบกลับจุฬาภรณ์จุฬาภรณ์แปดร้อยเมกะวัตต์ นี่พี่น้องช่วยสนับสนุนนะครับให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าภาคอีสานเนี่ยมีพลังงานหมุนเวียนเยอะมาก เยอะแล้วไม่มีโรงไฟฟ้าหลักในในภาคเลย มีโรงไฟฟ้าหลัก อยู่แห่งเดียวที่พึ่งพาได้คือโรงไฟฟ้าน้ำพองเออหกร้อยเมกะวัตต์แล้วก็จะหมดอายุปีเจ็ดสี่ตามสัญญาก๊าซ ปีเจ็ดสี่นะครับ เราไม่มีโรงไฟฟ้าหลักเลยนะครับ แล้วถ้าเกิด ความไม่เสถียรขึ้นมา ความไม่เสถียรก็คือ เช่น ถ้าวันนั้นไม่มีแดดเลยทำไงอ่ะทางภาคอีสาน ไม่มีแดดเลยสามวันทำไงอ่ะ โซล่าไม่มีใช้ไม่มีไฟ นะครับ ไอ้ลมก็มามั่งไม่มามั่ง นะครับ เราต้องมีโรงไฟฟ้าหลักเป็นหลักของของของภาค
ตรงนั้นก็คือไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมคะที่ที่น้ำออก
ใช่ใช่ใช่จริงๆมันสร้างใหม่ได้ สร้างใหม่ก็สร้างได้ที่เดิม แต่ปัญหาคือแก๊สเขาจะ supply ให้แค่ บี เจ็ด ซี
บอกด้วย โบกมือเหรอ ไม่ทำอะไรแจ้งด้วยเย้
อ่าผมจะให้ทีมช่างบำรุงรักษาสายส่งได้สาธิตให้ดูนะครับ
ครับก็ก็คงจะได้ทราบจากทางผู้อำนวยการไปแล้วนะครับ ในรายละเอียดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งครับทีนี้อันนี้หน่วยงานนี้ก็จะเป็นอีกหน่วยงานย่อยอีกชุดหนึ่งที่ดูแลระบบส่งเพื่อให้ โรงไฟฟ้านะครับ หรือเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าสามารถที่จะจ่ายไปตามสถานที่ต่างๆ ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของเรียกว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการบำรุงรักษาสายส่งนะครับของผมอยู่โคราชก็จะดูโซนโคราชไปทางอำเภอมวกเหล็ก แล้วก็ทางอำเภอพลนะครับของแล้วก็ทีมชัยภูมิก็ดูแลโซนชัยภูมิไปทางขอนแก่นนะครับ ก็จะสามารถจะจ่ายไฟฟ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะพยายามเต็มที่นะครับ นอกจากจะมีโรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้เพียงสองปีนะครับ น้องแอมนะครับเสถียรพงศ์นะครับ
แนะนำน้องหน่อย
อันนี้เป็นหนุ่มจากเมืองขอนแก่นนะครับน้องแอมครับปีนนะครับ ซึ่งก่อนจะปีนนะครับของเราครับเป็นหนึ่งแทนนะครับ
คุณมาลดมูลค่าของชีวิตของเรา
แพงไหมก็แพงมากนะครับ ช่วงดูแลปีที่หน่วยงานซื้อให้ในการป้องกันชีวิตเราครับเพราะถ้าปีนขึ้นไปนะครับสังเกตดูเวลาปีนก็จะอย่างน้อยมีการตกหนึ่งจุดนะครับ ขึ้นไปนะครับก็จะ ในเวลาการปีนก็อาจจะแล้วแต่คนนะครับคนหนุ่มก็จะปีนได้เร็วหน่อยนะ
บ้านเราใช้ไฟเท่าไหร่นะ นักเรียนคะนักเรียนสื่อมวลชนคะ ไม่ได้ปีนเสาหรือร้องห่มร้องไห้นะคะเลยจะถามว่ามีสื่อมวลชนคนไหนอยากจะสนใจไหม
ต้องต้องไปตรวจนะครับ อาจจะอยู่เฟสห้าของการไปนะครับ
ค่ะ ปกติสื่อมวลชนนะคะที่มากับฝนที่ตรงนี้นะคะ
แต่จริงๆในบางครั้งเวลาที่เราอยู่ครับ เราก็
นะคะเราจะสาธิตถึงช่วงนั้น ใครอยากปีนเสาต้องแอบมาปีนตอนเพื่อนกินข้าว
งั้นปีนแค่สักสามสี่เมตรก็ได้
<laughs> พูดเล่นกับพูดเล่น
อามปัญญาสิมาชัยนะครับ
เท่าไหร่ ยี่สิบเอาไม่ใช่ต้องเยอะกว่านั้น อันนี้นะ
นะครับ
สองชั้นเหมือนกันแหละ
นะครับจะมีเชือกเส้นหนึ่งเป็นเส้นหลักที่เราจะต้องใช้ปีนนะครับ
อืม
อีกเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นที่สมมุติว่าเชือกเส้นเส้นหลักขาดยังมีเส้น backup ไม่ให้เราตกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราตกเราตกจากที่สูงแน่นอนนะครับ แต่ไม่ถึงพื้นเพราะฉะนั้นยังไงเราก็รอดนะครับ
อันนี้อุปกรณ์อยู่ในสามหมื่นไหมหรือว่าอุปกรณ์ก็ราคาต่างหากตรงนั้นจะล็อกเลยเนาะ
ถ้าอุปกรณ์ดูเรายังต้องใช้แรงปีนอยู่
อ่า
ครับก็จะปีนขึ้นไปแบบนี้จนถึงจุดครับ ว่าอันนี้ก็คือสะดวกตรงถ้ามันอยู่กลางสายที่เราไปซ่อมที่สายสายไฟสาย conductor นะครับ
อ่า
เราก็สามารถขึ้นไปที่จุด
คุณมานพแจ้งทางทางสื่อนิดนึงนะคะว่าเป็นการดูแลรักษาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยแต่ถ้าของประชาชนล่ะเติมไปหน่อยนึงอย่างเช่น ปีนเสาไปขโมยอะไร
อ๋อ
ใช่ไหม
ปีนเสาไปขโมยเหล็กขโมยอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ที่สระบุรีใช่ไหมสายนั้นตอน
ล่าสุดนี้มีเกิดจากเชือกว่าวครับ
อ่า
เป็นพัฒนาการของเชือก เมื่อก่อนจะใช้เชือกไนล่อนสีเขียวหรือสีออกขาวๆใสๆนะครับเชือกเขียวเชือกไนล่อนมันจะอยู่ได้นะครับ มีผลตกออกมา
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเชือกตัวชนิดใหม่แรงเลย อันนี้จะลงด้วยน้ำหนักนะครับ
ชิว
ด้วยอุปกรณ์นะครับเราก็ปลอดภัย ถ้ามันลงเร็วเกินเหตุไปนำเสนอที่เยอรมันนะครับ
อ่า
เป็นอุปกรณ์เขาเรียกเป็น
นี้
lineman lift นะครับ ใช้เป็นลิฟต์หรือใช้เป็นแต่เรา control เครื่องนะครับ จะมีฟังก์ชันของการทำงานสมมติ ก็ตั้งให้ขึ้นไปเองได้ หรือเรา control แบบแฮนด์มอไซค์นะครับ เป็นบิดคันเร่งแบบมอไซค์นะครับ บิดช้าบิดเร็วนะครับ ก็จะไปด้วยนะครับ ตัวอุปกรณ์มันก็จะตัดไป เครื่องก็จะหยุดทำงาน
อันนี้เรียกว่าคนขึ้นไปเพราะอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้นะครับทีนี้ลงไม่ได้ค้างอยู่ข้างบนใช่ไหม
อ่า
นะครับ ตัวนี้เราจะ เราจะ save ไฟสำรองไว้สำหรับเรื่องเรื่องลงโดยเฉพาะนะครับ
เยี่ยม
เพราะฉะนั้นถึงแบตเตอรี่หลักหมดนะครับ ก็ยังมีส่วนที่เราไว้นำนำ lineman หรือนำคนที่อยู่ข้างบนลงมาได้นะครับ
โอ้อันนี้เรียกว่าทุ่นแรงจากเมื่อกี้เมื่อกี้ต้องใช้มือดึงแต่อันนี้งานของตัวเองนะคะ
ใช่ครับ ในกรณีที่สมมุติว่าคนเป็น อยู่ข้างบนทำไงครับ
ทำยังไงดี
ค้าง control ไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะมีรีโมทคอนโทรลนะครับ ข้างล่างสามารถจะรีโมทคอนโทรลได้เองนะครับ
อืม
ข้างล่างนะครับ
ใช่แบบว่าจากตรงกลาง
แสนกว่าพี่โมด
แสนกว่าตัวนี้แสนกว่า
ค่ะออกไป
หรือถ้าใครจะผูกก็ต้องให้ใคร
ตัวนี้มันหลายฟังก์ชันแม่นหลาย
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเครื่อง
อืม
อ่า ตัวเองครับ
ได้ได้ได้หนักจักโลจักโลน่ะ
ค่ะ
ก็เลย
จากสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนครราชสีมาหนึ่งค่ะนำโดยคุณมานพพิรัญพิษและน้องๆนะคะ
อืมเออครับ ท่านครับความมั่นคงทางพลังงานเกี่ยวกับการใช้ระบบสายส่งในส่วนรับผิดชอบตัวนี้ เรามีการสนับสนุนเกี่ยวกับการผลิตยังไงบ้างครับ
กฟผ.มีหน้าที่ในการผลิต
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งจ่ายไฟฟ้านะครับทีนี้พวกโรงไฟฟ้าหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ห่างไกลจากผู้ใช้ไฟนะครับมันต้องอาศัยสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเป็นตัวขนส่งพลังงาน
ครับ
นะครับทีนี้สายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย กว่าจะได้มาเนี่ยเราก็ต้องใช้การรอนสิทธิ์นะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับ กว่าจะได้สายส่งไฟฟ้าแรงสูงมานะครับแล้วก็สายส่งเนี่ยเราจะเชื่อมโยงรับไฟมาแล้วก็เชื่อมโยงระหว่างกันระหว่างสถานีไฟฟ้าส่งไปยังจังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายนะครับทีนี้เนี่ยในการดูแลสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเราต้องอาศัยความร่วมมือจาก จากชุมชนที่อยู่ใกล้นะครับให้ช่วยสายส่งนะครับมันทำหน้าที่ของมันคือการขนส่งไฟฟ้านะครับ ให้หลีกเลี่ยงการทำให้สายส่งมันทำงานไม่ได้เช่นการไป ไปจุดไฟใต้สายส่งไปปลูกต้นไม้ที่ใกล้เกินไป หรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องเนี่ยช่วยช่วยดูแลนะครับสายส่งไฟฟ้าแรงสูงของกฟผ.ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับความต้องการไฟฟ้าอนาคตข้างหน้าจะขยายตัวมากขึ้นนะครับเรามีแผนการที่จะ ขยายพื้นที่ในการทำสายส่งยังไงไหมครับ
ความต้องการใช้ไฟฟ้าถ้าดูตามแผน พี ดี พี ที่เป็นร่างอยู่นะครับมันจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว จากณปัจจุบันนะครับทีนี้เนี่ย การสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะกระจุกตัวในพื้นที่ที่เหมาะสมกับเชื้อเพลิงที่กับไฟฟ้านั้น มันยังต้องอาศัยสายส่งไฟฟ้าแรงสูงอีกเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยสายส่งไฟฟ้าแรงสูงถ้าจะส่งพลังงานได้เยอะมันต้อง ใช้แรงดันสูง แล้วก็เชื่อมโยงกันให้เกิดความมั่นคง ซึ่งในภาคอีสานเนี่ยเราก็มีสายส่งที่เชื่อมโยงกันใกล้ที่จะมั่นคงมากๆแล้วนะครับตอนนี้คือเราเชื่อมโยงกับ โรงไฟฟ้าจากสปป.ลาวเราเชื่อมโยงกับกันในภาคเชื่อมโยงกับภาคเหนือเชื่อมโยงอนาคตจะเชื่อมโยงกับภาคกลาง เมื่อได้ เส้นสายส่งเชื่อมโยงเหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะมีความมั่นคงอย่างมากเลยครับ
ปัญหา tip off ของกระแสไฟฟ้า ที่ที่หลายประเทศที่เขาเจอในยุโรปนะครับเราทางสายส่งเนี่ยจะมีให้ความมั่นใจกับ ผู้ใช้ไฟยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ไฟดับในยุโรปเท่าที่เจอ อันใกล้นะครับที่ไฟดับในสเปนและ โปรตุเกสนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งคือมาจากการใช้พลังงานหมุนเวียนที่ที่มาก เมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าหลักนะครับ และเขามีสายส่งเชื่อมโยงกับฝรั่งเศส แต่เผอิญว่าพลังงานที่มันหายไปเนี่ยมันมันเยอะเกินกว่าพลังงานจากที่อื่นจะส่งผ่านสายส่งไฟฟ้าแรงสูงมาได้ ในส่วนของกฟผ.เรามีสายส่งไฟฟ้าเชื่อมโยงกัน ที่แข็งแกร่ง ค่อนแกร่งค่อนข้างมากนะครับ มันทำให้สามารถที่จะส่งไฟจากภาคหนึ่งมาช่วยอีกภาคหนึ่งได้ เช่นในภาคอีสานถ้ามีไฟ จาก โรงไฟฟ้าใหญ่ๆมันหายไปนะครับเราก็ยังสามารถที่จะรับไฟจากภาคเหนือและภาคกลางมาช่วยเสริมความมั่นคงตรงนี้ได้ครับ
ครับ